เดี๋ยวไปซื้อเกี๊ยวต้มยำกินดีกว่า
ไปเถอะพี่ชิวหิวเนี่ย
เออ
เอาละครับทุกคน เจอเต็มๆก็หลอนสิครับงานนี้ ถ้าอยากรู้ว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไง ไปชมกันเลยครับ
นึกถึงเรื่องเมื่อวานแล้วหมั่นไส้ เก่งแล้วด้วยนะหัวเราะคิกคักคิกคักคิกคัก รอก่อนเถอะ
<laughs> เอาว่าไงน้องสาวเห็นคลิปยัง
คลิปอะไร
เอา ก็คลิปที่ใครก็ไม่รู้อะเดินอยู่ดีๆก็สะดุดขาตัวเองตกน้ำเฉย
ยังมีหน้ามาเยาะเย้ยเขาอีก แกล้งเขาได้อะสนุก
เอาไม่อยากดูหน่อยเหรอ
ไม่ดู
อ๋อไม่ดูงั้นฟังเสียงก็ได้ <laughs> เรื่องโคตรตลกอ่ะ อยู่ดีๆก็เดินตกน้ำเองคนบ้าอะไรเนี่ย
ขำขำทีเองข้าไม่ว่าแต่ทีข้าเองอย่าโวยละกันเชอะ
โอ้ยกลัวจัง เอ้าน้ำขิงเดินดีๆนะระวังตกน้ำเลยน้อง โอ้ยนี่มันช็อตเด็ดจริงๆ ดูกี่ทีก็ขำอ่ะ
ได้ทีละล้อละจังแล้วแม่อยู่ไหนเนี่ยไหนบอกจะช่วยเราคืน เฮ้ยมีใครจะโผล่มาอีกปะเนี่ย โอ้ยผวาไปหมดแล้วเนี่ย แม่ไปไหนเนี่ย
<laughs> โอ้ย โอ้ย เจ๊เจ๊คลิปยังอ่ะ
โอ้ยนี่ก็อีกคนนึงแหละ
คนยังไงก็ไม่รู้เจ๊ กลัวจิ้งจกปลอมเฉยอ่ะ
เฮ้อชอบใจสนุกขำ
อ้าว จะไม่ให้ขำได้ไงดิ้นซะขนาดนั้นแล้วนี่ยังไม่รวมช็อตที่ตกน้ำนะโอ้โห ช็อตนั้นโคตรเด็ดอ่ะ
ขำใหญ่เอามานี่แหละมาลบเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้สมบัติอะไรค่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอามา
ไม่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 หยิบไปถึงดิหยิบไปถึงเว้ยหยิบไปถึงเว้ย ไม่ให้กูจิ้งจกเลย ไม่ให้หรอก
หมั่นไส้ทั้งสองคนเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอกองหนุนเรามาก่อนจะเอาคืนให้สะใจเลย แล้วกองหนุนเราไปไหนเนี่ย ไปไหนเนี่ย
หาอะไรอยู่เหรอจ้าน้องสาว
มาอีกแล้ว
เดินเดินอยู่อะระวังตกน้ำอีกนะ
ใช่ แล้วเดินอ่ะ ดูดีๆด้วยนะ แต่จิ้งจกอะกระโดดเกาะขา แล้วก็ว้ายจิ้งจ
ใช่
ก
ว้ายจิ้งจก
จิ้งจก
เอ้ยจะไปไหนก็ไปไปเหม็นหน้าแล้วเนี่ย
พี่ไปอยู่ละ จะเอาคลิปอะไปให้คนข้างบ้านดูอะ
ไปเถอะพี่ชิว
เออ
จิ้งจก
จิ้งจกว้าย
พี่ชิว เว้
อุ้ยตกน้ำ
ย ไม่ตกน้ำกลัวจิ้งจกจังเลย
ตลกอะ
จิ้งจกจิ้งจก
อุ้ยจิ้งจก
เฮ้ยมันขึ้นมันขึ้นเลย
แม่แม่คิดว่าแผนเนี่ยเฮียกับพี่ชิวจะกลัวเหรอ
โอ้โหซีซ่าขนตูดลุกรับรองวิ่งหางจุกตูดแน่นอน
จริงดิ
จริง
โอ้โหแม่หาตั้งนานไปไหนมาเนี่ย
ก็นี่ไงเอาของมาให้ไปแก้แค้นชิวกับชิต้า
เอาอะไรมาแม่หนูกำลังรออยู่พอดีเลยสองคนนั้นอะเยาะเย้ยหนูไม่หยุดเลยหนูนี่ขึ้นเลยขึ้นเลย เอาอะไรมาแม่
เอาอะไรมาเหรอ หัวเราะทำไมอะซีซ่า
เอ้าก็หัวเราะตามแม่ไงแล้วแม่อะหัวเราะทำไม
อ๋อใช่ไม่หัวเราะไหมอะ
อ๋อซ้อมไว้ก่อน
สรุปเอาอะไรมาเนี่ยแม่เร็วๆเหอะหนูไม่ไหวแล้วเนี่ย
อยากรู้เหรอไปเดี๋ยวไปดูกันแต่ว่าสองคนนั้นอยู่ไหนอะ
เอาคลิปหนูไปให้คนข้างบ้านดูนู่นป่านเนี่ยหัวเราะกันทั้งซอยแล้วมั้ง
ไม่ต้องห่วงน้ำขิงหัวเราะที่หลังอะดังกว่าเสมอ
พอแล้วแม่
ซ้อมไว้ก่อนไปดูกัน ไปเร็ว
ไหนแม่เอาอะไรมา
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวแม่แกะให้ดู อ่ะ
อะไรอ่ะแม่
โอ้โหดูไม่ออกหรือไง นี่ไง
เฮ้ย แม่จะให้หนูเอาอันนี้ไปเฟี้ยงใส่พี่ชิวกับชิต้านะ
ถามจริงคิดแบบนี้จริงๆอะ
หยอกเล่นนะแม่จะให้หนูใส่นี่ไปหลอกสองคนนั้นใช่ไหม
อืม ใช่แล้วมาเดี๋ยวแม่แปลงร่างให้ เฮ้ย แบบเนี้ยนะ ถ้าใครเจอกลางคืนนะ ไม่วิ่งนะ มาเตะตูดซีซ่าได้เลย
อ้าว ไงเป็นไงแม่
เออล้อเล่น น่ากลัว
มันน่ากลัวเหรอแม่ มันน่ากลัวขนาดไหนอะ
อยากรู้ใช่ไหม
อืม
อ่ะ
เฮ้ย น่ากลัวจริงด้วย
รับรองวิ่งหางจุกตูดแน่นอนไปะลงมือกัน เดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปไว้ให้
แม่ถ่ายให้มันได้ช็อตเด็ดๆเลยนะ
ได้ เดี๋ยวแม่จัดให้
เห็นไหมชิต้าใครเห็นคลิปอะก็ขับมาทั้งนั้นแหละ
จะไม่ขับเลยไงพี่ชิวก็เจ๊อะกินเหล้าเยอะขนาดนั้น
เออ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมบ้านมืดจังอะ
นั่นดิ สงสัยแม่คงไปหาค่าไฟมั้งช่วงเนี้ยแม่บ่นค่าไฟแพงอ่ะ
เออคงเป็นงั้นแหละ
เออ
เออชิต้าพี่หิวละเดี๋ยวไปหากินกันนะ
โอเคพี่ชิวแบตหนูจะหมดแล้วเดี๋ยวไปใช้แบตกัน
อืม
อืม เฮ้อ ไฟเฟยไม่เปิดจะประหยัดไฟไปทางไหน อืมแบตจะหมดแล้วชาร์จแบตชาร์จแบตชาร์จแบต เฮ้ยโอ้ น้ำเขียว ตกใจหมดใครเอามาวางไว้ตรงนี้เนี่ย โอ้ย โอ้ย ตกใจหมดยิ่งวันเวงวันเวงอยู่ด้วยเฮ้ย
โอ้ย แม่จะประหยัดไฟทำไมเนี่ยพอมามืดๆแล้ว วังเวงวังเวงไงก็ไม่รู้ ก็ไม่มีอะไรนี่แต่ทำไมรู้สึกเหมือนมีอะไรผ่านมาข้างหลังเนี่ย โอ้ไม่มีหรอกคิดมากเอง บรรยากาศก็บิวสลอนเลย เอ้า นี่แม่มันทำข้าวเหรอ โอ้ยหิวอะเนี่ย อะไรอะ โหแค่ลูกบอล แล้วไม่อยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
ชิวตกใจอะไรเนี่ย
ก็ตกใจดิ ดูบรรยากาศดิ วังเวงวังเวง โห แล้วก็มาไม่ให้สู้ไม่ให้เสียงเลย
ตกใจอะไรพี่ชิว ขวาดหลอนไม่ได้ เออ แล้วมีอะไรกินไหมเนี่ย
ไม่มีเลย แม่ไปไหนก็ไม่รู้ ไปหาอะไรกินหน้าปากซอยไหม
อืมเอาดิ
ไป
อืม
เดี๋ยวไปซื้อเกี๊ยวต้มยำกินดีกว่า
ไปเถอะพี่ชิวหิวเนี่ย
เออ
อย่า อย่าอย่า ทำไม กลัวเหรอ เสียงคุณคุณแฮะ
นั่นดิ
จ้าเอ๋ยิ้มหน่อย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ว้ายกลัวผีขี้หดตอนอาหารก็หมดละ เว้ยว้ายหน้าเหวอก็หมดแล้ว
เป็นไงแม่ ถ่ายได้ไหม
ฝีมือระดับแม่แล้ว ไม่มีพลาด
พี่ชิวเราโดนแล้วเออดิ
เป็นไงน้ำขิง แผนแม่
โหแม่หนูสะใจเลยอะ
โคตรตลกอะแม่
มันไม่จบแค่นี้หรอก
ใช่ ทุกคนคอยติดตามดูนะครับ